ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้กับพ่อกันอีกรอบนะครับกับพี่เย่เจดีของเขานะครับวันนี้
ครับ
อันนี้ตัวไหนครับพี่เนี่ย
เก้าเจริญครับ
วิ่งไปได้รับตัวอย่างกระบาดนะ
ผมสมบัติคำเยียครับเจ้าของบิ๊กไอฟาร์มควายไทยนะครับเนาะบอกถึงก็คงคิดว่ามีหลายท่านรู้จักอยู่แล้วครับบอกถึงเนาะ
ไม่ต้องบอกอะไรแล้วว่าเบอร์เบอร์โทรเลยพี่เบอร์โทรเนี่ย
อืมต้องบอกหลาย ครับศูนย์แปดหนึ่งครับแปดแปดหกสองศูนย์สามครับ
ครับผม มื้อนี้ก็ที่มาโชว์เจ้าก็เจริญนะครับเป็นควายแสนลูกนะพี่เนาะ
ครับผมครับ
มื้อนี้ก็รีดน้ำเชื่อสดๆร้อนๆครับได้จากโดนมื้อนี้พี่
อ่าสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดโดสครับ
421ด้วยแต่ว่ามื้อนี้ผมเหมาหมดแล้วนะครับเด้อ
ครับผม อย่าลุกอย่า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 เก้าเก้า
เบิ่งก้าวเจริญครับมีความใหญ่ ตอนนี้สิบ่ใกล้ๆ170โลพี่นี่
เครียดๆแล้วครับ
สิเฉียดแล้วเนาะ
เราควมหนาครับ
หนักจากตันครับตัวนี้
ประมาณตันซีกว่าอยู่หรอครับ
ตันสี่กว่า
ครับเอาลองเก่งขึ้นเลยครับ
วันนี้เบิ่ง นี่ขึ้นไฟราคาหลายล้านครับ
ครับเอาเลยครับ
บุญก้นบ่
โอ้
ไป
ไป
ดูเลยครับ
ว่าโธ่คักคักคักมีพี่สมบัติจูงให้พร้อมเบ้ยมันสิมา
ขอบคุณขอบคุณ
ธรรมดา
คักหยังปานนั้น
ครับพี่ขอบคุณครับ ไปลูกไปก้าวไป
เอาเก้าเก้าเก้า
บ่แม่นมันหนักบ่เนาะ
เอาลูกมา
โอ้
เอาลูกมาเอาลูกมาเก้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 าเดินก่อนเก้าเดินก่อน
นี่เด้ มีน้องป่อนดักทางอยู่หรือเปล่า
เก้าเดินก่อนลูกเก้าเก้าเดินก่อน
เขาเห็นเขาเห็นเห็นกล้อง ตื่นกล้องอยู่
เก้าเดินครับเก้าเดินเก้าเดินทำไม
ไปละ
ไปแล้วลูกไปลูก
ตื่นกล้อง
ค่อยเดินค่อยเดินลูกค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดิน
ครับวันนี้กับพี่น้องฝามาถ่ายรูปพ่อมือนี่ฝันนัดหมายกันมา
ยางยางสง่าพาเผยนะคะ
หนูไม่ถึง
รอคัก
ถือว่าเป็นบุญนะครับได้ขี่ควายพญาควายแล้วไหมตัวนี้
ต้นทุนมาหลายล้านนะครับ
คนจูอะไร
ผู้จูงกับสุดยอดนะคะ
เดี๋ยว
ลงบ่ลงบ่
ลบกันเลยครับ
มันโดนเหยียบก้อนหินเหรอ
ลบกัน
มัน
มันเหยียบก้อนหินเหรอ
มันมันบ่ไหวแล้วมันหนัก
มันหนัก
ผมยึดตัว
มันเดินเหยียบก้อนหินถ้ามันเหยียบก้อนหินมันจะเหมือนกับตัวมันจะพลิก
อ๋อค่ะ
มันมันรับน้ำหนักตัวมันอยู่เราเยอะ
ความใหญ่ครับผม
เฮ้ยทานไหมปอนทานนี่ไหมหนาไหมปอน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 
ขาหลัง
ว่าอะไรครับ บอกไปเนี่ยไปเนี่ย
เออสุดยอด
สุดยอดนะคะ
สุดยอดของพันธุ์ควายไทยครับทั้งใหญ่ทั้งหนาครับตัวนี้ พี่บัตรเก้าเจริญได้แชมป์อยู่แสนเนี่ยพี่
โอ้ขอนแก่นก็ได้ครับ มันหลายผดครับ นับนับบ่ถ้วนครับ
อุทัยเลยอุทัยเนาะ
ครับไม่ใช่ก็ได้
อุทัยขอนแก่น
มันหลายผด
แต่ว่าตอนนี้ก็พ่อพัดก็ต้องการันตีด้วยผลงานเนาะ
ครับเมียนครับเดี๋ยวลูกยอยอย
ผลงานตอนนี้กำลังโอ้พักแล้วครับ ออกมาหลายแล้วก็เจริญ
หลายผดก็เรื่องกี่คันนับพ่อแล้วล่ะเขาก็เขาก็เอาแก่พ่อเขาพ่อเอาปากพ่อพ่อเดี๋ยวลูกยอยอย
เบิร์ครับเบิร์
อือหือ
เลือบในร้านเลือบในเลือบในเลือบใน
ฉากได้เลยนะคะสำหรับภาพภาพนิ่งนะคะ
เอาถ่ายภาพนิ่งกันไปแล้วนะเออนี่แม่ทางหน้าเลยสวยมากเลย นี่
ค่ะ
พี่ปาครับวิธีการสเกตลูกก็จะเลี้ยงเป็นไงพี่
จริง ๆ แล้วลูกเก่านี่มึงง่ายอยู่ครับหนาสิคมครับ
น่าจะคุ้มมันบ่
อ่าหนาสิคมครับ ตรงช่วงช่วงปลายปากถ้าเป็นตัวเมียนี่หนาตรงตรงช่วงเอ่อปลายสั้นดังนะครับนะครับ
ไปเสื้อดัง
อ่าตรงสีคมนะครับ
อ๋อ
เราเรามองไปหาหัวกะโหลกนี่ใบหนามันสวยงามนะครับแล้วอัตลักษณ์ของอ่าเก้าเจริญนี่ส่วนมากนี่สิเป็นกล้วยสามอ่องนะครับสามอ่อง
น่าจะหวาน อ๋อควายสามออกแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้งสามออกกันเลย
นะครับ มึงมึงชัดเจนครับผมครับสีสีสีเหลืองนี่สิแหละครับ
อืม สีจะเหลืองออกขาวๆเหลืองขาวๆเนาะเหลืองดอกเหล้าเหลืองขาว
สีสีเหลืองออกเหล้าเลยครับออกขาวออกเหล้านะครับนะครับ ส่วนมากก็สีคันแม่ระดับพวกดาวเหนือเพชรอุดรนะครับที่มีอัตลักษณ์ดีปุ๊บนี่ถุงเท้าข้างหน้าที่ขาวหมดเลยนะครับ
อืม
ขาวชั่ว
ขาวจั่วนะครับ มันเมืองไง
บ่มีบ่มีบ่มีขอบอย่างเนาะ
นะครับ บ่มีครับแล้วก็ส่วนหลังนี่สีดี หลังเขานะ
หลัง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 แบนหลังตรง
บอแอนบอแอน อ่าหลังตรงหลังตรงบอแอน
ว่าไงคือตัวจะดี
แมนครับแมนครับ สีผิวพรรณนี่ครับผิวพรรณเขาหยกไม่สีครับไทยนะครับ
จะจะเหลืองเหลืองนวลอยู่หุ้ยเนาะ
ไทย เหลืองหุยๆครับเหลืองหุยๆเลยครับนี่ครับ
เหลืองสีดอกเล้าว่าไงบ่เหลืองบ่เหลืองที่เพชรอุดรเนาะพี่เนาะ
แมนครับ ครับ ครับแมนครับคือ
จะบ่เหลืองบ่จะบ่เหลืองออกแดง
คือมันมันสีไข่ออกดอกเหล้าเลยครับ ส่วนมากของของเก่าเจริญแมนครับนะครับ
จะออกจะเหลืองขาว
มันเป็นสีนะครับ ผิวพรรณอันดับหนึ่งกับผิวพรรณเลยครับ
พูดง่ายๆว่าลูกเก้าเจริญเนี่ย
กับผิวพรรณ
มันเป็นพ่อพันธุ์ควายไทยอีกตัวหนึ่งที่ว่าลูกออกมาเนี่ยเป็นผิวเหลืองสวยงาม
ครับ
ผิวเหลืองสวยงาม
ครับ
ครับคือจะไม่ออกดำอันหนึ่ง
นั่นแหละครับมันเมืองไง
แรกเกิดถึงปีหนึ่งแล้วพี่เนาะจนกว่าจะผลัดขนใหม่
ถูกก็คือคือสังเกตตอนนี้เราสังเกตมาหลาย
แมนครับ แมนครับ
ๆ ตัวเลยที่ออกมานะครับ
เนี่ย
คือจะไม่มีสีดำปึ๊ดไม่มี จะออกมาเป็นประมาณนี้ใช่
ดำเลยไม่มี
เนี่ยมัน
ครับจะออกมา
เออ
ชัดเจน
เป็นเหลืองทุกตัวครับ แล้วก็อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนสวยงามทุกตัว
ชัดเจน เกือบ
พ่อพี่
เกือบ 95เปอร์เซ็นต์สามอ่อง
ก็ชนะเปอร์เซ็นต์สามบ้อง
อืม
อ่า เกือบ90 95เปอร์เซ็นต์สามอ่อง
อันนี้ก็สามอ่องครับ
นี่นี่สามอ่อง
เอาเอาเอาไอ้โยไปอาบน้ำก่อนเลยเนาะ
อ่าได้ได้พาพาเขาไว้ด้วยขวัญใจสายย่อครับ
จะไปดูดาวพระศุกร์นะคะ
ตามมือผมเนี่ย
ขวัญใจใส
ขวัญใจสายย่อดาวเหนือ
ดาวเหนือ คอกแม่คอกแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ก็มีทั้งลูกผสมด้วย
อะตัวนี้พี่ลูกตัวไหนนี่
นะคะ
นี่ครับลูกเราขายไปแล้วนี่ครับซุปเปอร์ครับเดือนกว่าผลงานเขาบ่ต้องห่วง
โอ้บนลูกซูเปอร์ครับนี่เดือนกว่า
นี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับนี่แหละเดือนกว่าครับ
อืมเนื้อหนังและกระโยกน้ำ
ป๊าดแข้งขาไหม
นี่ซุปเปอร์ นี่ครับหางเห็นไหมหาง
หางลากดินแล้วบาดเดียว
ครับนั่นแหละครับสูงยาวครับสูงยาว
นี่คือลูกซูเปอร์นะครับเด้อ
นี่แหละครับลูกซุปเปอร์ครับนี่แหละครับ
นี่ครับ หนาเขาดี
อีกยักษ์อีกตัวหนึงครับเดี๋ยวค่อยทายครับ
โอ้ยคอนโด
คอนโดไปลูกไป
ไปลูกไปมันยานไหมมันยานไหม
เชิญครับนี่
อ๋อโถ
นี่แหละความแตกต่างของมันแล้วนี่แหละนี่สนามหาง
อืมคอนโด
นี่แหละครับ
เออ
หางยาวเพราะปานหางมา
โอ้ลูกใบหยกนี่ชัดเจน
นี่แหละอันยิดครับอันยิดอันยิดอันยิด
บ่แปลกใจเลย
อ่ะ
เป็นเราตอนเรา
ตัวใดเนาะ
นี่ครับมา
อ่ายังไม่ถึงนะคะ ตัวที่จะให้เบิ่งเอ๊ะแบบหลาน้อย
เอาตัวนี้สวยงามเลยดิ
น้องยกครับ
โอ้โหเออ
อาทิตย์กลัวครับ มีอาทิตย์กลัวครับ
ๆ อันนี้ลูก
ไอ้ที่แม่เขาบอกพี่ดิ
แมนครับแมนครับนี่แหละครับที่ผมมาเลยครับ
ลูกใครคะนี่
ดาวเหนือครับ
ดาวเหนือ
ลูกดาวเนื้อ
ของแท้ครับนี่แหละครับนี่แหละครับบักยักษ์ไงครับนี่
อืม
นาอยู่อุปูเลยปะโถ
นี่แหละครับนี่แหละครับสุดไข่นี่ครับ
ใคร
สุดยอดเลย
สี่แข็งแรงกันเนาะสี่หักหลังเนาะให้
นี่แหละครับว่าเมืองหนาครับเป็นจะสร้างครับ
เบิ้งเบิ้ง เบิ้งแม่ครับแม่กะเป็นลูกผสมหาสิบก็แม่เบิ้ง
นี่ครับ หาสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ผสมมูล่าเนาะ
เบิ้งหน้าด้วยป้าดหน้าหูไหม
การเป็นตัวเมียก็ถือว่าสิขายสามล้านอยู่ครับ
ตัวผูกกับขายเท่าไหร่มาเนี่ยพี่ละล้านกว่าแล้วเนาะ
ยังที่ไรมีหลักล้านครับตัวนี้ครับ
อือหือ
มีไรมีหลักล้าน
เบิ้งอัตลักษณ์ของดาวเหนือปีไหนพี่
แม่นครับแม่นครับ
ดาวเหนือที่ให้ลูกสังเกตอัตลักษณ์เขา
คือ คือจังกี้ครับ ของดาวเนืองอ่าโดยตรงอีดีเนี่ยณเวลานี่อายุอายุเขาเริ่มได้นะครับ
ครับ ครับ
พออายุเริ่มได้สิบหกขวบปุ๊บเนี่ยสิให้เนื้อเนื้อกว่าที่หลังๆมาที่ผ่านมา
อ๋อจะดีขึ้นเรื่อยๆอืม
ดีขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งอายุยิ่งดีนะครับ คือคือเอกลักษณ์ของดาวเหนือครับที่ครับเนี่ยเนี่ยคันของเมืองคันของเมืองปากครับปากมันสิใหญ่
ปากไง
หัวใหญ่ครับนี่ครับหัวใหญ่หัวใหญ่มาก
หัวไงปากไง
ขอบตาครับ ขอบตาเขาเอิ้นว่าตา
ตาขาวเลยครับ
อ่าคุ้มคุ้มตาบ่ครับนี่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 ขอบตานี่ปนปน
ตากระปูน อ๋อ
ตาขี้กระปอบตาเขียนแต่ปากที่เขาว่าแล้วเนาะ
แก้มแก้มมันจำอะครับ ครับนั่นแหละครับนะครับแก้มมันจำครับแก้มมันจำนะครับเมื่อเมื่อไกลครับนะครับ
สามอ่องนะคะ
เนี่ย ตัวนี้ก็สามอ่องครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็สามอ่อง
ขนาดแม่ดำปึ๊ดเลยเดี๋ยว
ลักษณะกล้วยไทยชัดเจนครับนี่คิวใหญ่คิวหนาพวกตระกูลดาวเหนือครับเพชรอุดรครับคิวใหญ่คิวหนาตัวตัวนี้ผมว่าเหนือเหนือกว่าเพชรอุดรนะครับ
แบบว่า
เพราะเป็นยังที่บอกว่าเหนือครับนี่ครับเมืองเมืองเนี่ย
หนังไหม
เนี่ยตรงเลงตรงเลงอยู่ครับนี่เนื้อหนัง
ว่าบามันเนาะว่านัว
ครับแมนครับแมนครับตรงเลงตรงเลง
ดังก้อยดังนัวสิ
นี่ครับ เหนียงครับนี่ครับเหนียงมันนี่นี่เห็นไหมครับนี่เหนียงมันนี่
ป๊าดตัวนี้ไหม
นี่ครับเนี่ย
แข้งขาไหม
มัน มันเป็นอย่างที่สุดยอด แล้วขวัญตัวนี้ดีครับขวัญข้างหน้าก็ดีนะ
ข้างหน้าก็หาบมันหาบท้องเลยหาบ
ขวัญขวัญกลางก็ดี อูเขาอูน้ำนี่ครับ
เขาน้ำตกสวงพอดีเลย
ทั้งสองข้างตกส่วง แล้วโค่นหางครับคุณครับเนี่ยโค่นหางไงหางยาว
ป๊าดตัว
นี่ครับ หางยาวตัวนี้ ผมว่าคันอนาคตท่านเต็มที่ครับ เกือบลากดินครับ
ต้องลากเย็นละพี่ว่าปกติ
แล้วไข่ครับ
โอ
ไข่กับงามครับ
้
นี่ครับ
อืม
บ้านไผ่อ่าสะโพกนี่ครับเนื้อไหลนี่ครับเนื้อไหล เนี่ยเนื้อหลาย
โอ้ตัวตัวนี้น้อยนี่แม่ซื้อเดพี่ตัวนี้
อันนี้ผมตั้งซื้อดาวพระศุกร์ครับ
ดาวพระศุกร์
ดาวพระศุกร์
นี่ครับ ดาวพระศุกร์ครับ
โอ
เอกลักษณ์ของดาวเหนืออีกอย่างหนึ่งคือส่วงมันสั่นนะครับ
้ อ๋อ
ส่วงเขาส่วงน้ำสั่น
สวงนี่สั่น
อืม
แม่ครับ
ช่วง
สวงสีบ
คือ
สั้น
ยืดเนาะ
คือคือคันซัวเขามองว่าส่วงสั่นปุ๊บเนี่ย
สวงน้อย
มันเต็มไง
คือหมายความมันเต็มตลอดไหมครับ
อืม
คือควายเขามันสไตล์บามันสินะ
มันจะบจอยว่ายังไงมันสิบถิ่มเลี้ยงง่าย
มันบ่จอยครับ แมนครับแมนครับนี่ครับนี่ครับหนังตู้สู้อยู่ครับนี่ครับ
อื
นะครับ
อืม
ม ตอนนี้น้ำเสื้ออยู่หนาข้อกันโดนละหาร้อยอ่ะพี่
โดนหาร้อยครับโดนหาร้อยครับ
ดาวเหนือมีมีอยู่เนาะเขาว่าเรียกมาได้
มีครับมีมีครับมีครับรีได้ครับมือนี้ก็รีสดๆได้ครับมือนี้ครับรีสดๆได้ครับ
อ่ารีดได้รีดได้ มือนี้ก็รีดให้เบิ้งแล้วครับน้ำเสื้อแรกดีขนาด
นี่แหละครับครับนั่นแหละครับ
ใครสนใจก็ติดต่อด้วยนะครับที่อุดรเด้อ
อ่า อุดรอุดรติดต่อลองเก่งเลยครับผมอุดรติดต่อเลย
กำลังที่เป็นตัวแทนจำหน่ายครับบิ๊กไอสอง
ครับใส่เดี๋ยวว่าผิดหวังดอกครับผมว่าอ่าเขาก็มีโอกาสขายได้หลายอยู่ครับนี่ครับคันออกมาลักษณะที่
อืมโอ้งามครับพี่ตัวนี้ปัดทุ
ตัวตัวนี้สุดๆครับนี่ครับนี่ครับ
งามอีหลีตัวนี้
มันเป็นกล้วยหน่อยที่ว่า
เชื่องเชื่องพ่อม
ตั้งแต่ผมเฮ็ดมา
โอ้คอเขา
25 ปีนะครับ ลูกกล้วย ผมว่าตัวนี้ดีที่สุดนะครับ
ฮะ
อืม
ในบรรดาลูกดาวเหนือนะครับ
แม่นบอกพี่ บอกที่ดาวลูกดาวเหนือ
ในบรรดาลูกดาวเหนือ เราใหญ่เราสมบูรณ์แบบนะครับนี่ครับ
ซึ่งซึ่งแม่ก็ไม่ได้แย่หลายมาเลยเนาะตัวนี้เนาะพี่เนาะ
มันมันฟูนม เมียประมาณร้อยสามเก้าสี่สิบครับ
เออแม่กลางๆแต่ว่าลูกออกมานี่
แม่แค่นี้แหละครับ แต่ว่าให้ลูกผลงานออกมาดีนะครับสองตัวก้อนหน้านี้กับลูกดาวเหนือครับก็ดีนะครับ แม่เขาแค่นี้ครับ ลูกร้อยห้าสิบขึ้น
แต่ว่าแสดงว่าสายเลือดถือกันแล้วกับตัวนี้
นะครับตัวผู้ อ่าถือกันครับแสดงว่าถือกัน
อืม
มันก็มักแนวนี้แหละครับแนวแนวคุมคุมบ่ได้ใหญ่หลายดาวเหนือนะครับ แต่ว่าคันแม่แบบประเภทใหญ่หลายก็ก็บ่ได้บ่ได้สูงหลายนะครับ
เอาดิพี่
ผมว่ามันมันสุดกล้วยอยู่กล้วยตัวนี้
สุดยอดเลยพญาพญาควายตัวนี้เขาลูกดาวเรือนะ
ครับ แม่นครับนี่แหละครับนี่ครับ
อ๋อหน้าตาไม่ว่าเป็นสิงโต
เป็นไงรวมๆสองอาทิตย์นั่นนี่
เอ้ยเป็นไงพี่พี่หมอบี
โอ้ย
แขกรับเชิญอีกท่านนะคะ
มันเป็นอะไรที่มัน
หมอบีครับหมอบีสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่กำลังเริ่มให้ผสมคอนโดซูเปอร์แล้ว
เออ
เกิดมาเพิ่งเคยเจอนี่เนี่ย
ผมผมเห็นอย่างนี้แล้วดาวเหนือเนี่ยโอ้ก็ต้องไปผสมแล้วเนาะแม่พันธุ์นี่
เออ
แม่พันธุ์นี่คักๆแหละไปกลับบ้านนี่ตัวไหนขึ้นก็ตัวนั้นแหละต้องดาวเหนืออย่างตัวดู
เป็นลูกมังกรยกระวังไฟสายระวังอ่าดาวเหนือกับมังกรยก
อ๋อ ว่าอยู่
เป็นเป็นหงส์ยก เป็นหงส์ยกครับตัวนี้ หงส์ยก
น่ารักอยู่
ดาวเหนือ
นะครับ
เด้ตัวน้อยๆ
กับมังกรยก
อ่าแม่นครับ
นี่
หน้าตางาม
อัตลักษณ์เขาดีครับ อัตลักษณ์เขาดีนะครับเนี่ยครับ
อืม
ตัวใดที่เจ้าถามตัวแม่บ่
ลูก อ่าตัวนี้แหละครับตัวเมียครับ
อืม
นี่ครับ ระวังดาวเหนือกับมังกรหยกแล้วแม่เขาขึ้นน้ำอ้อยครับแม่เขาเอ็นอ้อย อันนั้นลูกเพิ่งเกิดครับ ลูกเพิ่งเกิดครับ
กับตัวใดพี่ตัวนี้
กับใบหยกครับไอ้กับเก่าเจริญครับกับเก่าเจริญ
เก้าเหรอ โอ
ลูกเก้าเจริญ
้เก้าเจริญเพิ่งเกิดตัวผู้ตัวเมียเนาะสาวน้อยนี่
เก่าเจริญ อ่าเป็นตัวผู้ครับตัวตัวว่าเงี้ยแหละครับ ออกมาออกมาเงี้ยที่หลังตัวนี้
เพิ่งเกิดได้ก็ได้ถึง
ร่วมมาที่นี่ครับ
อาทิตย์
นี่ครับนี่ตัวลักษณะมันดี
เข้มโค้งโอ้ยเนี่ยก็แย่ๆเราบนแข้งขามันเลย
นี่ครับผมว่ามันโอเค
ได้จากมือแล้วนะคะ
ร่วมมาที่แล้วครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ครับร่วมมาที่แล้วครับ
โอ้ยอัตลักษณ์เข้มปีดเลยหัวไหม
นี่หัวครับเนี่ยครับ เนี่ยผมว่ามันต้องดีเพื่อตัวนี้
อืม อ่าตัวนี้เรียบบัดนี่ลูก
ตัวผู้วะนี่
อันนี้ลูกซูเปอร์ครับซูเปอร์ครับ
ซุปเปอร์อ่านี่ลูกซุปเปอร์ครับนี่
นี่ลูกซูเปอร์
เห็นผลงานแล้วครับ ลูกซุปเปอร์
นี่ครับลูกซูเปอร์ครับ
ขาวจั่วเลย
อีกเงาครับ
เออ ขนาดแม่ดำพ่อดำออกมาเหลือง
ซูเปอร์เขาให้อัตลักษณ์ดีครับให้ความสูงยาว
พอมีสายเพชรอุดรนะพี่เนาะอัตลักษณ์ก็ต้องมา
แม่นครับแม่นครับแม่นครับ แม่ครับ
โอ้แข่งขาไป
แม่นครับเงาครับเงาสูง
สูงเนาะ
อายุจากเดือนอะไรพี่เดือนเท่าไหร่เนี่ย
เงา ประมาณเดือนหนึงครับ
เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนครับ
ฟ้าอยู่สูงแท้
สูงครับสูงครับ
นี่แม่เพื่อนก่อนพี่
แม่นครับแม่ครับนี่ครับแม่เขานะครับ
อื มสังเกตแม่กับคูบหลังสูง ลูกคูบหลังก็สูงครับ
แม่นครับ
ลูกคูบหลังตรงเป้เลยเออ
แม่นครับ พอดีพอดีเลยครับหลังดีหลังดี
หลังดีตัวนี้
ครับหลังดี
ค่ะบันนี้แม่นี่
แม่นี่ก็เป็นแม่ที่ว่า พอดีลูกค้าอ่าเอามาให้ผสมครับ
อ๋อ เป็นของลูกค้า
เอามาให้ผสมครับเป็นของลูกค้า
อ่าตัวนี้ดิพี่ลูกตัวไหนนี่สาวลูกผสม
มาผสมจริง
ตัวนี้เป็นเป็นลูกผสมของเจ้าควายครับ
เลย
ของเจ้าควายของเจ้าควายพอดีไปฝากน้องเขาเลี้ยงตัวหนึงครับตัวผู้ครับพ่อพันธุ์ของผมวันนี้ก็เลยอ่าเขาเจ้ามีแม่มูลาไหมครับมูลาก็เลยผสมเจ้าควายไว้
อ๋อ อ๋อ อืม
อันนี้ก็ของลูกค้าบ่คะ
นะครับ อันนี้ผมซื้อมาครับ
โอ
ผมซื้อมาไว้ไข่ครับ
้
มาไข่สายนะครับ
ควายใส่ตัวใดล่ะคะ
ผมผมไข่ใส่เจ้าควายเหรอไข่ใส่เจ้าควายเดี๋ยวออกมันตัวเมียนะครับ
แล้วจะปล่อย เอาตัวนั้นตัวใดเลย
อืม
อันกล้วยแค่ครับกล้วยแค่ครับผม
ไว้แคะโอ้ผูแคะแล้วเนาะ
นั่นครับ
อ้าวพี่เขามาดิผมขาวพี่
แต่ตัวน้องของขาวออกมาโชว์หน่อยเอาของขาวออกมาโชว์กัน
ของเก่งนี่รุ่นนี้ก็แจ๋วนี่
ไม่ต้องอาบก็ได้เอามาโชว์กัน
ระหว่างจะชชมหงขาว ชม
เอาก็แต่ฮักเนี่ย
ชมก๊อกจ๊อกแก๊กแก๊กก่อนนะคะ
เอาก็แต่ฮักเนี่ย
อันนี้จังไดคะอันนี้ คุณหมอ
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะสวยๆเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆเร็ว้
โอ โอ
วัน้นี้ด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็ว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 สวัสดีค่ะ
ฮู้จักความเด้อ
เร็วสวัสดีค่ะ
อืม โอ้โฮหวัดดีค่ะด้วย
ทำไมไม่สวัสดีพร้อมกันล่ะลูกเร็วเร็ว
โอ
เร็วทำสวยๆทำสวยๆ
้ ไม่เป็นไรค่ะเออ
ทำสวยๆ เจ๋ว
อันนี้พี่สมบัติซื้อมาไว้ที่ฟาร์มเหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยเพิ่งเอามาถึงเมื่อวันสองวัน
อืม
ลูกข้าวเหนียวทั้งคู่นี่
ลูกของเจ้าข้าวเหนียวนะคะ ชมชชมเจ้าข้าวเหนียวได้ที่ไหนคะตอนนี้
ที่เอเคฟาร์มครับอำเภอเชียงยืนครับ
ค่ะ เบอร์โทรค่ะ
มาสารคาม 0 8 1 9 9 5 6 8 3 4 ครับ
ค่ะ เจ้าข้าวเหนียวนะคะ สุดยอดพ่อพันธุ์ควายแคะนะคะ
เอามันสมันสนมเหรอวะ
เฮ้ยของเขาดีลูกคุณปะวะโอ้ย
ป้าผมสาวออกมาอย่างนี้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ค่ะ ทีนี้เรามาชมพ่อพันธุ์เจ้า หงส์ขาว
เอาผมเบิ่งลูกตัวนี้ตัวไหนพี่ลูกตัวเดียว
อ่าเก้าครับขายแล้วเก้า
อ่า นี่เบิ่งอัตลักษณ์ของก้าวเนาะ
นี่ครับเป็นนี่ครับสูงๆ
สี
อ่าสีสีสูง
นี่แหละครับ เนี่ยครับที่ออกดอกเหล้าครับ
สูงสูงสีออมตอกแล้วเนาะ
นะครับนั่นแหละครับ
ลูกเก้าเจริญเนาะ
องศาของไข่ก็สิเป็นเอกลักษณ์ได้ลูกเก้าเนี่ย
แม่นครับนั่นแหละ
เออองศามันจะว่า
เป็นเอียงเอียงๆเนาะ
มันจะบ่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะเอียงไข่จะเอียงนิดๆตรงนั้นลูกตัวไหนพี่ตัวผู้งามๆเนี่ย
ตัวผู้นั่นที่สวนเข้านั่นลูกกล้องครับ ลูกกล้องฟ้าครับ
ลูกกองฟ้า
ลูกก้องฟ้า
จากเดือนแล้วตัวนี้
ตัวนี้หกเดือนครับ ขายแล้วครับ
อ๋อคืองามแต่
ขายแล้วครับกองฟ้าครับ
หายไปแล้ว
ขายแล้วครับ
อันน่ะจากฟาร์มพี่ขายเท่าไหร่คะ ถ้าเป็นจั่งซี้ เปิดเผยราคาได้บ่คะ
เออจังสี่พอดีแสนเก่าครับ
โอ้
แสนเก่าขายแล้วครับแสนเก่าขายแล้ว
ราคาก็บ่ได้แรงเกินเกษตรกรจับต้องได้เดะเนาะ
ครับขายแล้วครับ ครับขายแล้วครับเออครับขายแล้วครับบางคนก็มองว่าตะแพงครับต้องเขามาสัมผัสเองครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จังซี่เลยพี่มีเจ้าของยังนี่
นี่แหละครับ
โอ้มีเจ้าของไปแล้ว
อันนี้สี่แสนหาครับ
พี่แสนหาลูกอะไรตัวนี้
อืม
ลูกเก่าครับ
ลูกเก้าจะเลยสี่แสน
ลูกเก้าสี่แสนห้า
เมียท่องสุขครับเมียท่องสุขครับขายแล้วครับขายแล้วตัวผู้ครับตัวผู้ครับ
หานะครับ ตัวผู้ตัวแม่ดิ ตัวผู้
อันนี้เขาจองไว้ประมาณจักสิบมือครับ เขามาจอง
อืม
ครับเขาเจ้าซื้อซื้อไปสองตัวแล้วครับ นี่เขาเจ้าไปอีกตัวหนึง
อะ เดี๋ยวนี้พ่อพันธุ์หงส์ขาว
อันนี้คืออัตลักษณ์ของลูกเก้าเจริญนะครับ
แม่นครับแม่นครับ
จะออกขาวหนาจะหวานแต่ว่ามุ้งเขากับคล้ายๆกันนะพี่นะ
คล้ายๆกันเบิดครับคล้ายๆกันเบิดครับ
เขาจะออกประมาณนี้เขาจะว่ากลางว่ากลางตั้ง
ครับแม่นครับ บอบอท่านในกลางหลายหรอกครับเพราะมันบอท่านในอยู่ครับแต่ว่าวงเขางาม
อืม มา คุณพ่อมาทางนี้ค่ะมาทางนี้
อ่ามามาทางนี้ครับบาย